แล้วค่ะว้าวสบายดีสบายดีสดีโอ้มาจากแฝงใดเนี่มาจากสวนนักียแฝงสวนสดิ์สวันัคียมีน้ำซื้อว่าซื้อน้องเก๋มาต้องน้องเก๋สาวผพุทธาเอาเอ้ยเพิ่งเขามาน้ามตีสาวเป็นใส่สุดไทยได้มาเนี่ยนะเออหนีซื้อยางเอ้ยสบายดีเอลยซื้อน้ำบอกน้ำ จะได้คงรู้สึกยังไงครั้งแรกหรือเปล่าแรกเร,ราก็ยังออกเลยเพราะว่ายังออกเลยอ่าตอนนี้เขามาเวลาหกโมงแรงเนาะดี่ออกมากครับเพราะว่าบรรยากาศสมีผู้ดีเนาะโมฮันโมฮอนแดดน้ำไม่เหนื่อยสบายเลยนี่แหละสถานที่ซักซิทเทิลบอร์ดแสงกำลังสะท้อนขึ้นใส่เจดีย์แสงกำลังสะท้อนขึ้นใส่ อยากเข้าไปข้างในเลยยังมาทางนี้ก<อ>าีจะเป็นแม่น้ำเจ้าพญามาทางนี้บมางทางใดบ้านน้อย น้องที่ข้าวอรุณบ่กนี้คือไก่นำเที่ยววันนี้นะคะไกนำเที่ยวขอบใจเด้อขอบใจขอบสำหรับกันยังผ่ายังหรือเปล่าแบนไก่เนาะใคขอบใจเนย ก็เห็นกับคนเยอะเลยค่ะแมาเป็นคนไทยอยู่หลายสอชาตินะอันนี้ขนาดเม้าก็เห็นคนต่างชาติบ้างคนไทยบ้างนะคะมาใส่เสืที่วัดอาลุนชิคาคือวัดอาลุณหลักนะคะเยอะมากเลยค่ะมันตรงนี้เย็นมาก สบายดีสบายดีเอาถือไม้เน uh uh. uh uh yes ี่ยฝากไม้เนี่ยเนี่ยสาวลาวมาเทววันอรุณอีกแล้วติดติดแนบแนบเซถาก็ไดู้เห็นแบบนี้เหมือนบมาป่าเป็นสั่งแต่้งแต่สมัยคือโดนนะนะคือเข้าวันที่เด้เกิดอ่ะแต่ว่าก็ยัง ยัง้างแบบได้เบนันบุกเบืบ่อเลช่ขอไปกักทางในเพราะว่าวัดปุณจะปิดอ่าให้ขอส้มหกนงตอนนีน้ไก่จะหอหกนึงแล้วราทางนี<อ>น้ปุณปิแล้เราใช่ปะตูตูปุณจิตต์นี่ปุณจิตต์เร 何 นข้องามเทลาพี่น้องโอ้าวตัามนนงจีนลายมีเด็กผูตาหัดผู้สาวจีนเหามาต้องได้ทยภาไปมุมนี้มุมนี้กลนนะ แบบอัลกคาสินะว่า กะมัดกะมัคือใส่มกนาใส่ว้าทุกคน้าดูว่าสร้างได้แนวไหนมังเขาไปสัมผัสเขาไปสัมผัสไก่คือเนใดตือคยข้างบนก็ได้ลจอมฉาบิ๋ย่าจีทอดเกึ่ สุดยอดเลยทุกคนหัวใจเต้นตุบๆๆอยู่นี่นะใช่ใช่ข้าจะเอาถั่วสามอัน,นี้ดิโอ้สุดยอดเลยเนาะมะลาะส้ม,าสมคามงากระดา,านาลุ่น,าาน,าน,นตาโอ้เราสวยจำเจ้ยวกันบะหนุ่มเจ้าเม่นถ้วยจำเจ้ยวดิค่ะถ้วยไซบุญถ้วยจำเจียวน,น,นี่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 ใบนี้น้อยถ้วยดีเนาะถ้วยนี้เ่ยนี่เยอบนห้าเสือบนวสีแข็งแรงขนาดนี้เนาะ เคยตะยบินมาเตก็เตะมั้ง่งามหูทังเถิงก็สิเป็นนันเวศบอกเอียงก็คนท้องนะีปอนะทุกคนยอดเลยค่ะโอ้ระนวสักหกจร้เเนยอะเลงนเปแล้บอล้ยยานเด้โอ้สวยมากทุกคนรู้กเป็นอลไรลองหึ่นมือสนาง bỏ chắc á, Um ้องเกสสังเกตบ้าหาขสังเกตดีๆจะจะมีที่มาที่ไปเลย่ันโต๊ะยันโตะวยันนั่งนั่งแล้วนนระเจ้าคือพระเจ้าเนีพยาขอกัญยานยันยัน เย็นจังเลยเย็นสบายดิประมาณ5 50นาทีเราตรงเลยบอกมาน้อยแมนมีทกโมงีน,นาท ลคทุกคนเลยนะทุกคนเลยนะท,ที่ที่มาอยู่เมืองไทยมีความฝันอยากใส่สุดไทย,ยามาเด้อมาเด้อมาลองใส่ดูคนใส่ในชีวิตงามดิเจดีงามบหรือคนงามคนงามคน องเกลีเอกก็คือได้มากนะร้องหลอนตะกั่ส้มความงามของวัดอรุณนจ้ะก็ปล ah, no ื้มใจแห้กาบาเวลากะดูปรหลายเนาะยังคือต่น้อยนิดนี่ก็เลยร้อยที่ภาคกันกาแะทุกคน้อยนีโอกาสหน้าสีนิซีมาเซอร์อีนแน่นอนนะทุกคนเนาะคือวัดอรุณนมีใจคือแที่วัดอรุณเนาะสำหรับคลิปนี้กะสิขอจบคลิปก็ทุกคนนะพวกกาบาเวลาก้าห้ามมแล้วกาสิโคโตคิปสนยกคนเนอกคันกูเลย คลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะฝากเป็นกำลังใจให้น้องเก๋ได้เด้อในการโบกคข้างพุ่มชนะจ้าสวัสดีสวัสดีเก๋กู้หอ